สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้หัวข้อที่ผมจะพูดเป็นหัวข้อเกี่ยวกับจิตวิญญาณการพัฒนาตัวเอง นะครับผมการเงินด้วยแหละอ่าก็ห้าเคล็ดลับ วิธีทำงานให้ได้เงินและมีความสุขนะครับผมก็ เริ่มพูดกันเลยนะครับผมก็ผมจะบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับการทำงานให้ได้เงิน และมีความสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องของตรงนี้ครับ mindset ครับผม mindset แล้วก็ เรื่องต่างๆที่ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ mindset ในครั้งนี้เนี่ยแต่หัวข้อหลักๆมันมีอยู่หัวข้อหนึ่งที่ผมอยากให้จำไว้นะเรื่อง mindset ในที่นี้คือไม่ว่าคุณจะ มีความคิดแบบไหนความคิดของคุณหรือ mindset ของคุณจะเป็นตัวกำหนด ฐานะการเงินของคุณอย่างเช่นว่าคุณมีการงานคุณคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณเช่นคุณคิดว่าคุณเกลียดงานของคุณมากเลยงานสมมุติว่าคุณเป็น ศัลยแพทย์ก็ได้ศัลยแพทย์แต่ว่าคุณคิดว่าอาชีพศัลยแพทย์ของคุณมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินสิ้นดีงานการเงินการงานของคุณก็ตกต่ำสิ้นดีสู้คนอื่นไม่ได้แสดงว่าถ้าคุณคิดแบบนี้ปุ๊บนะ อาจจะการเงินคุณอาจจะได้เยอะก็แล้วแต่แต่มันอาจจะทำให้คุณเนี่ย ต่อให้ได้เยอะนะก็ไม่พอใช้ หรือมันต้องมีปัญหาเรื่องการเงินเงินรั่วอะไรอย่างนี้ มันต้องมีปัญหาสักอย่าง เพราะความคิดของคุณเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดฐานะการงานกับการเงินของคุณที่ผมบอกไว้ เพราะฉะนั้นตัวความคิดสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นถามว่าวิธีการที่ผมจะบอกลำดับแรกเลยก่อนที่จะเข้าสู่ห้าข้อคือ คุณต้องเปลี่ยนความคิดคุณก่อนอย่างที่ผมเคยลงไปนะผมเคยลงไปอยู่ใน อ่าอ่าอยู่ในโพสต์ของผมก็ลองไปเสิร์ชหาอ่านดูได้นะครับผมว่าความคิดไม่มีใครเปลี่ยนคุณได้การกระทำอะไรต่างๆอย่างนี้มันอยู่ที่ความคิดทั้งหมดเพราะฉะนั้นถามว่าคุณอยากเปลี่ยนชะตาชีวิตอยากเปลี่ยนอะไรอยากเปลี่ยนดวงหรือว่าอยากเปลี่ยนอะไร อาจจะดวงอาจจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้หรือว่าอะไรยังไงหรือว่าคุณจะต้องเปลี่ยนที่ความคิดของคุณก่อน ความคิดก่อนที่ผมจะพูดถึงหัวข้อที่ผมจะเข้าสู่ตรงนี้คือคุณต้องเปลี่ยน mindset ของคุณผมไม่เรียกว่าความคิดนะมันเรียกว่า mind map หรือ mindset เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าการงานของคุณอาจจะ ได้รายได้ หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าคุณอยากให้กระเด็นมาเป็น สองหมื่น สามหมื่น หรือ หนึ่งแสน เป็นได้ครับถ้าคุณเปลี่ยน mindset หรือความคิดของคุณอันนี้ไม่ลงลึกมากนะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับห้าเคล็ดลับ แต่ยังยังไงก็ต้องเปลี่ยนที่ความคิดก่อนนะความคิดเพราะฉะนั้นความคิดเป็นตัวหลักให้ถ้าสมมติคุณเกลียดงานเกลียดงานของคุณมากเลยให้คุณเปลี่ยนทัศนคติเกี่ยวกับการงานของคุณก่อนจะดีมาก อย่างแรกคือฉันทะ ฉันทะคืออะไร อย่างแรกเคล็ดลับที่เกี่ยวกับ อ่า วิธีการทำงานให้ได้เงินและมีความสุข อย่างแรกนะ คือฉันทะ ฉันทะคืออะไร ผมจะบอกว่าฉันทะคือความชอบความรักในงานที่ทำนี้เข้าสู่ อ่า มันจะเหมือนกับคล้ายๆ mindset นะตรงเนี้ย ผมจะบอกว่าฉันทะคือความรักความชอบในงานที่ทำ หรือเรียกว่า passion ก็ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเกลียดงานของคุณมากเลย เฮ้ย งานแม่งโหตื่นมาแต่เช้า โอ้โห แบบว่าต้องไปบริษัทอีกแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำ เป็นลูกน้อง เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว หรือว่าทำงานอิสระอะไรก็ตาม ผมจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปินจิตรกรอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นหมอเป็นอะไร ผมจะบอกว่า passion สำคัญที่สุด คุณมีความ รักในงานที่คุณทำหรือเปล่า เช่น คุณภูมิใจไหม ที่คุณเป็นคนที่ช่วยแก้ปัญหาให้ผู้อื่นได้ ภูมิใจไหมว่าคุณรักษาผู้อื่นได้ รักในงานที่ทำ เห็นคุณค่าของงานที่คุณทำหรือเปล่า แล้วก็คุณทำอ่ะ คุณเอาพูดง่ายๆนะ คุณทำงานที่คุณทำอยู่เนี่ย มีความสุขหรือเปล่า ถ้าคุณมีความสุข ถามว่าอะไรจะมาตามอย่างที่สอง ก็เรามาพูดถึงหัวข้อที่สองเลยในห้าเคล็ดลับ เพราะฉะนั้นรักในงานที่ทำก่อน ถ้าคุณมีความรักคุณจะมี ความกระตือรือร้นหรือแรงใจที่จะทำมันอีกเรื่อยๆ ข้อนี้ผมให้เป็นลำดับหนึ่งเพราะมันสำคัญ อย่างที่สองคือพอมีคุณมีฉันทะมีใจรักในงานที่ทำ ผมจะบอกว่าความสุข ใน สิ่งที่คุณทำจะตามมา มันจะตามมาความสุขกับงานที่ทำมันจะตามมา เพราะฉะนั้นถามว่า ความสุขนี่สำคัญ เพราะอะไร เพราะว่าความสุขไม่ใช่แค่จากงานที่ทำอย่างเดียว ผมจะว่าข้อที่สองทำไมผมถึงพูดว่าความสุข เพราะความสุขเนี่ยสำคัญ ความสำคัญเป็นอันดับสอง แต่ความจริงฉันทะกับความสุขเนี่ยมันก็สำคัญพอๆกันนะ เพราะฉะนั้นความสุขเนี่ยผมจะบอกว่า ถ้าคุณมีความสุขกับทุกๆช่วงทุกๆขณะ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนไม่ใช่แค่เรื่องเกลียดงานอย่างเดียวแล้วก็แบบว่าเฮ้ยไม่มีความสุขเลยกับงานที่ทำถึงเวลาเที่ยวคุณถึงมีความสุข อันนี้ความจริงบางคนแม้แต่ถึงเวลาเที่ยวยังไม่มีความสุขเลย เวลาเที่ยวก็บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นไม่มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะ ใช้คำนี้ก็แล้วกันนะ อันนี้ผมไม่ได้ด่าใครนะ แต่ว่าผมเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะ เช่นเวลาเที่ยวคุณควรเที่ยวให้เต็มที่ เวลากินคุณควรกินให้เต็มที่ เวลาทำงานคุณก็ทำงานอย่างมีความสุขให้เต็มที่ เพราะฉะนั้นถามว่าไม่ใช่แค่ความสุขกับเรื่องงานอย่างเดียว คุณควรมีความสุขกับทุกๆช่วงเวลาของคุณ นะครับผม แล้วถามว่าถ้าคุณเป็นความสุข มีความสุข อารมณ์ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณ ผมจะบอกว่าคุณจะดึงดูดอะไรดีๆเข้ามา และอย่างนี้ถ้าคุณเป็นคนมีความสุข มันก็บ่งบอกรับประกันได้ด้วยว่า mindset ของคุณ มันก็มีแนวโน้มไปในทางดี เพราะว่าคนที่ mindset ดีๆ คนที่ mindset อ่าแบบดีอะใช้คำเนี้ยมันจะเป็นคนที่มีความสุขนะมันจะเป็นคนที่มีความสุข happy และแก้ไขสถานการณ์ทุกๆอย่างได้โดยที่เขามีอุปสรรคเข้ามาเขาสามารถแก้ไขได้โดยที่เขาใช้ความสุขของเขาเนี่ยแบบว่าอะไรก็เฮฮาร่าเริงไปหมดแต่คนที่มีความเครียดคนที่มีเหตุผลเยอะเกินไปจะหาว่าเขาบ้าจะหาว่าเขาเป็นคนที่อ่ามีมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าโลกสวยเกินไปหรือเปล่า นั่นเขาไม่ได้มีอะไรที่คุณพูดหลายคนพูดนะแต่ว่าเขาอะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เป็นคนมีความสุข เป็นคนมีทัศนคติที่ดี เพราะฉะนั้นถามว่าเนี่ยแหละคือเคล็ดลับที่ผมพูดแล้วนะ ก็เคล็ดลับที่สองในการทำงานให้ได้เงินและมีความสุขคุณเอาเคล็ดลับตรงเนี้ยในการที่คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำก็ได้หรือมีความสุขกับอะไรก็ได้ไปใช้กับงานการงานของคุณแล้วเงินจะไหลเข้ามาเองอันนี้ความจริงถ้าคุณเอาไปประยุกต์ใช้ได้เนี่ยก็ถือว่าคุณมีเงินไหลเข้ามาแล้วนะแล้วคุณก็จะมีความสุขทุกๆช่วงเพราะฉะนั้นถามว่าสิ่งที่ผมให้ทำเป็นการบ้าน คือมีความสุขได้ไหมมีความสุขกับทุกๆขณะเรื่องการงานก็ขอให้มีความสุขกับงานที่ทำถ้าคุณคิดว่าการงานคุณไม่มีความสุขบางคนบอกว่าอ้าวเปลี่ยนงานเปลี่ยนงานสิไปทำงานอย่างอื่นที่มีความสุขไม่ต้องรอให้เปลี่ยนงานพยายามทำงานของคุณให้มีความสุขพยายามหาจุดที่คุณคิดว่าทำแล้วมีความสุขนะครับผมอันนี้ผมจะพูดเป็นข้อที่สามนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลา ก็สภาวะลื่นไหลแต่สมมุติว่าถ้าใครไม่มีความสุขกับงานเลยเนี่ย อันนี้ผมคงพูดยากนะเพราะว่าคุณ คุณคง ขอพูดตรงๆว่าคุณคงไม่มีคุณคงไม่เหมาะกับงานชิ้นนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่อยากจะออกความคิดเห็นนะแต่คุณคงจะมีความสุขกับงานนะครับผมอย่าพยายามทำให้งานของยากคุณต้องมีความสุขกับงานเข้าไว้ เพราะฉะนั้นสภาวะลื่นไหลผมจะบอกว่า สภาวะลื่นไหลนี่เป็นเคล็ดลับสำคัญเลยคุณเคยทำงานแบบนี้ไหม ผมจะขอแสดงความอวยพรให้กับคนที่มีความสุขกับงานนะว่ามีความสุขกับงาน happy ร่าเริงกับงาน แต่ผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนงานทำไมผมถึงไม่แนะนำบางทีผมอาจจะแนะนำก็ได้แต่ทำไมผมถึงไม่แนะนำให้เปลี่ยนงานเพราะมันจะเป็นการแบบว่าส่งเสริมคุณนะ เพราะฉะนั้นสภาวะเรื่องไหนใครมีกับงานของคุณถือว่าเป็นสิ่งที่ดีจะพูดแล้วนะแสดงว่าคุณเข้าใกล้การทำงานที่มีประสิทธิภาพและผมจะบอกไม่ว่าคุณจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าคุณจะเป็นจิตรกรไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรสารพัดสารเพ คุณจะสามารถประสบความสำเร็จในการงานได้วิธีการนี้เหมือนวิธีการที่ จะอิงในเรื่องของ เรื่องลี้ลับแล้ว ผมจะแนะนำว่าวิธีการที่จะอธิบายเป็นวิธีที่สามเป็นวิธีการที่ผมจะบอกว่าสภาวะลื่นไหลคุณเคยทำงาน แล้ววาดรูปอยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นกับจิตรกรเป็นส่วนมากเช่นวาดรูปไปวาดรูปมาแล้วเคลิ้มแล้วก็หลุดเข้าอยู่ในโลกของตัวเองแต่ผมจะบอกว่าคนที่ทำงานด้วยความเครียดหวังเงินหวังทองแบบว่าเฮ้ยถ้าไม่มีเงินเดือนนี้เดือนชนเดือนนี้ฉันตายแน่ จะเข้าสู่สภาวะแบบนี้ได้ยากมาก หรืออาจจะไม่เคยในชีวิตไม่เคยเจอเลยถามว่าคนที่นั่งสมาธิอยู่ทุกๆวัน นั่งอยู่ทุกๆวัน หรือว่านั่งจนแบบว่าเข้าสู่ เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกแบบนี้ว่า trance คือการที่เข้าสู่ใน เขาเรียกว่าสภาวะสภาวะหนึ่งเรียกว่า trance ถ้าเกิดจิตเข้าถึงสภาวะนี้ได้แล้ว มันจะมีครั้งต่อๆไป และทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จในจุดที่คุณเข้าถึงจุดตรงนั้นได้ เช่น ถ้าคุณนั่งสมาธิเข้าถึงจุดจุดนั้นได้ แสดงว่าคุณน่าจะเข้าใกล้สิ่งที่เรียกว่าความสุขที่แท้จริง ถ้าคุณทำงานศิลปะแล้วคุณวาดถึงจุดจุดนั้นที่ว่าเข้าสู่สภาวะทรานได้ แสดงว่างานศิลปะของคุณน่าจะขายออกได้ในราคาสูงมากๆ แล้วสิ่งที่จะตามมามันเป็นเรื่องจิตวิญญาณเรื่องลี้ลับแล้วนะ เพราะฉะนั้นสภาวะลื่นไหล ผมจะบอกว่าเวลาคุณทำอะไรแล้วคุณเพลินๆกับมันจนลืมเวลา เช่น คุณอาจจะหกโมงเย็นทำจนถึงสามทุ่ม แล้วคุณเฮ้ย ตื่นขึ้นมาเพิ่งรู้ เอ้ย นี่ นี่ นี่ฉันทำจนถึงสามทุ่มเลยเหรอ เนี่ย บอกแค่นี้ บอกประมาณแค่นี้พอนะ แล้วส่วนต่อไปคือโฟกัส โฟกัสที่สำคัญมาก บางคนเป็นแพทย์สมุนไพร แต่ว่าไม่เคยเชื่อมั่นในอาชีพของตัวเองเลย ก็เลยไปเป็นหมอดู ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะ แพทย์สมุนไพรกับหมอดูเนี่ย ก็เลยไปเป็นหมอดู ไปเรียนหมอดู แล้วก็สุดท้ายก็แป๋วตกลงมา แล้วก็บางคนก็เป็นแพทย์นู่นแพทย์นั่นแพทย์นี่ หรือบางคนก็อาจจะไปเป็นนักลงทุน ทั้งที่ตัวเองเป็นอาชีพที่ไม่ได้เกี่ยวกับนักลงทุนเลย แล้วก็ผิดพลาด เฟล เพราะว่าไม่ได้มีความรู้มาก่อน แต่ตัวเองไปเชี่ยวชาญเรื่องนู้น เพราะถามว่า fail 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 ตลอดเวลา เพราะอะไร เพราะเขาไม่มีคำว่าโฟกัสไง โฟกัสผมคงไม่ต้องแปลแล้วอะไร ก็คือความจดจ่อ อืม เขาไม่มีความจดจ่อ เพราะว่าจดจ่อนี่สำคัญมาก ถ้าใครที่มีความจดจ่อ หรือว่าโฟกัสกับอะไรได้นานพอ ในสิ่งที่เขาทำ ถามว่าคุณไม่สามารถที่จะทำหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน แล้วรอดหรอก ผมจะบอกว่าถ้าคุณโฟกัสกับสิ่งหนึ่งแล้วสำเร็จ นั่นคุณถึงสามารถไปทำสิ่งอื่นได้ เช่น ผมจะว่ามหาเศรษฐีระดับโลกที่เขาสามารถทำได้หลายๆอย่างได้เนี่ย เขาทำหนึ่งอย่างเสร็จก่อน เช่น เขาจะทำธุรกิจแบบนี้สำเร็จจนเขาถึงจุดสุดยอดแล้ว แล้วเขาไปทำอย่างอื่น ไปทำอย่างอื่น เนี่ยแหละสิ่งที่ผมจะอธิบาย เพราะฉะนั้นโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งให้สำเร็จก่อน แล้วค่อยไปทำอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ว่าทำสเปะสปะนะครับผม ต่อไปอย่างสุดท้าย นี่ก็สำคัญมากนะ ผมจะบอกว่าหัวใจมันอยู่ที่ข้อนี้เลยที่คนไม่สำเร็จเยอะ แต่ว่าผมพูดถึงแต่คนสำเร็จเท่านั้นนะครับผม การได้ประโยชน์ ผมจะบอกว่าถ้ามันมีสองแบบ คือประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ถ้าคนคิดถึงแบบว่าเฮ้ยทำงานแล้วฉันต้องได้เงินนะ ฉันต้องได้เงิน ฉันต้องได้ทอง ฉันต้องได้ประโยชน์ ถ้าฉันไม่ได้อะไรฉันไม่ทำ แล้วก็พูดง่ายๆคือทำงานเนี่ยคิดว่า เลขตีถึงห้าโมงกลับบ้านฉันกลับบ้านฉันไม่สนอะไรแล้วไม่ทำงานโอทีอะไรต่างๆแบบ แบบว่าถึงเวลาฉันเอาเอาเอาท่าเดียวเลยว่าจะกลับบ้านอะแบบว่าเออแล้วแต่พอถึงเวลาถ้าไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่เอาแล้วรับเงินเดือน คิดถึงแต่เงินเงินเงินเป็นตัวเงินเป็นหลักนั่นน่ะผมจะบอกว่า มันจะทำให้หน้าที่ของการงานของคุณหยุดอยู่แค่นั้นเพราะว่าอะไรคุณคงน่าจะรู้ความจริงผมผมก็จะบอกสาเหตุแหละแต่ว่าคุณคงคิดด้วยสามัญสำนึกได้ เพราะว่า เบื้องบนเขามีเบื้องบนอาจจะไม่ใช่เทวดาแต่ก็เป็นเทวดาด้วยแหละ ถ้าเราอ้างถึงเทวดานะแต่ความจริงผู้ใหญ่ ที่เขา เอ่อ คุมบริษัทหรือว่าคุมอะไรอยู่หรือว่าเป็นคนที่คอย แบ็คคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นทำงานส่วนตัวอะไรอย่างนี้มันต้องมีคนรอบข้างของคุณเขารู้คุณดี เพราะว่าคนพวกนี้ที่อยู่ระดับสูงๆอ่ะหรือคนที่คอยจะให้โอกาสคุณน่ะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็ก้าวหน้านะเขารู้นิสัยของคุณดีว่าคุณเป็นคนอย่างไร เพราะฉะนั้นถามว่าคุณต้องทำอะไรที่เกิดประโยชน์ แล้วอย่าคิดถึงประโยชน์ส่วนตนประโยชน์ส่วนตนเอาเป็นเรื่องรองทำหน้าที่หลักของคุณให้ดีก่อน ประโยชน์ส่วนตนเป็นเรื่องรอง เช่นจะได้เงินทองเท่าไหร่ขอให้คุณเนี่ยย้อนไปคำว่าฉันทะ รักในงานของคุณทำแล้วโฟกัสอย่าข้อที่สี่คือโฟกัสให้มันดีเด่นไปเลยแล้วต่อไปข้อสุดท้ายที่ผมพูดก็คือการได้ประโยชน์คือสิ่งนั้นที่คุณทำอ่ะมันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมหรือเปล่าเช่นถ้าคุณสร้างช่องใดช่องหนึ่งขึ้นมาใน YouTube สมมุติคนทำ YouTube นะหรือว่าคุณเป็นอาชีพแพทย์แล้วมันทำประโยชน์ให้กับ ผู้คนหลายๆคนและผมจะบอก keyword ให้บางอย่าง ว่าถ้าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันได้ประโยชน์ต่อผู้คนจำนวนมากมายมหาศาลเลยและได้ทีละมากๆแสดงว่า นั่นน่ะจะได้เงินจำนวนมากแล้ว คุณจะได้เงินจำนวนมากแบบที่คุณไม่ทันลืมหูลืมตาแต่ถ้าคุณโฟกัสไม่ถูกคุณไปทำอย่างอื่นต่อคิดว่ามันไม่สำเร็จก็คือขาดความเชื่อมั่นที่ผมพูดแล้วนะแล้วก็ไม่มีความศรัทธาในอาชีพของตัวเองไม่มีความศรัทธาในตัวของตัวเองคือ self-esteem ยังไม่มีเลยนั่นน่ะยัง คุณก็จะประสบความสำเร็จยากไงอันนี้ขอพูดตรงๆนะเพราะฉะนั้นถามว่าอะไรที่เป็นจุดสำคัญคือเบื้องบนนะเขามีลูกตานะครับผม และอย่างหนึ่งคือผมเน้นนะว่าถ้าคุณเป็นอาชีพแพทย์แล้วคุณสามารถผลิตยาตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรตัวใดตัวหนึ่งแล้ว คุณคิดว่าหลายคนอาจจะคงคิดว่าเราไปขายใครมันจะมีผู้ที่ถ้าคุณ เขาเรียกว่าหมายถึงถ้าคุณเจ๋งพอถ้าของคุณเจ๋งพอมันจะมีคนนำของคุณไปจำหน่ายหรือเอาไปอ่าสนใจของคุณแล้วคุณก็ต้องใช้สติปัญญาหน่อยนึงว่าคุณจะคุยกับเขายังไงเนี่ยผมสมมุติให้ฟัง ผมจะบอกว่าอะไรที่ช่วยคนได้ทีละมากๆทำประโยชน์ได้ส่วนมากนี่คือข้อสุดท้ายนะครับผม ผมจะว่าถ้าคุณรู้ข้อนี้ได้เนี่ย เงินจำนวนมหาศาลจะตามมา เอามาทวนกัน ฉันทะรักในงาน แล้วก็มีความสุขกับงานที่ทำข้อที่สอง อย่างที่สามคือเรื่องของ ทรานส์หรือสภาวะลื่นไหล อย่างเช่นการทำงานอะไรต่างๆ แล้วอยู่ในสภาวะที่เคลิ้มไปกับมัน โดยที่ลืมเวลาเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดคุณอยู่ในสภาวะนี้ได้คือคุณได้เหมือนกับบรรลุแล้วนะ แต่ไม่ได้ถึงอรหันต์อะไรนะ แต่ความจริงการที่คุณอยู่สภาวะนี้ได้ก็เหมือนกับ เป็นการนิพพานระยะสั้น เหมือนกับว่าคุณสามารถอยู่ในสภาวะของผู้บรรลุระยะสั้น ซึ่งเรื่องเงินเงินทองทองก็จะตามมาเอง ต่อไปโฟกัส ถ้าคุณโฟกัสจดจ่ออะไรนานพอ นั่นแหละก็คือมันอยู่ในเส้นทางของความร่ำรวยแล้ว โฟกัสนานพอหรือเปล่า แต่โฟกัสต้องโฟกัสอย่างชาญฉลาด ก็เรามาดูข้อสุดท้าย ก็คือการได้ประโยชน์ สิ่งนั้นทำประโยชน์ ตอบโจทย์คนจำนวนมากนะ เป็นสิ่งที่ มีประโยชน์ก็จริง แต่ว่าเป็นสิ่งที่เป็นกุศลหรือเปล่า แต่ความจริงสิ่งที่เป็นกุศลก็ต้องเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าคุณทำผิดทางเช่นอะไร คุณไปทำอะไรที่ผิดกฎหมาย แล้วคุณก็โฟกัสกับมัน อยู่ในสภาวะลื่นไหล มีความสุข แต่ผมยังไงสิ่งที่มันผิดกฎหมาย หรือว่าสิ่งที่เป็นอกุศลเนี่ย มันจะไม่มีข้ออื่นตามมาเท่าไหร่หรอก อันนี้ผมพูด จบไปสำหรับ อ่า ห้าเคล็ดลับให้ได้เงินและมีความสุขนะครับผม ห้าเคล็ดลับทำงานให้ได้เงินและมีความสุข ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่งานดูลายมือพี่ซีผมติดต่อทักไลน์ดีไปที่ไลน์ดีท้าสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผม พี่การดูสอบถามรายละเอียดสอบถามครูเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดให้ไปตามไลน์ดีท้าสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผม ผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ก็ใครที่ speakerphone มาก็เอ้ยใครที่ทักไลน์ดีสอบถามรายละเอียดใต้ข้อความด้านล่างคลิปมาผมจะส่งรายละเอียดให้ไปนะครับผมก็บางท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีครับการโทรไลน์ไปจากผมก็ได้ ถ้าเกิดทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผมรับแค่สามคนจำกัดต่อวัน ถ้าใครที่เกินสามคนต่อวันขอปัดคิวเป็นวันอื่นไป ก็ รับจำนวนจำกัดนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมก็อาจจะต้องจองคิวหรือไงก็แล้วแต่จะดูให้กับทุกคนแน่นอน มีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานลายมือวิซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผม ก็แบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้แบบลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบที่สำนักงานนะครับผมแบบ วี ไอ พี ก็มีวิธีหนึ่งคือลายมือพี่ซีจำกัดวันที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดาที่สำนักงานใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ ฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆวันนี้ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้เชื่อมั่นในการทำสิ่งดีในวันนี้ส่งผลที่มั่นคงช่วยของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าอย่างแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ